สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ หลายคนเคยสงสัยว่าทำไมคนสวยดันไม่มีแฟน แต่คนรูปร่างอ้วนท้วมก็ดันมีแฟนรูปหล่อหุ่นเพอร์เฟกต์ก็เพราะความจริงแล้วเสน่ห์ของคุณผู้หญิงมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมและนิสัยต่างหากครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู เจ็ด สิ่งที่ต้องเลิกทำถ้าไม่อยากเป็นผู้หญิงไร้เสน่ห์นำเอามาบอกคุณสาวๆให้รู้ว่าสิ่งไหนบ้างนะที่ห้ามทำไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นคนไร้เสน่ห์ไปเลยล่ะครับ ข้อที่หนึ่ง มั่นใจหน้าตาตัวเองสูง ผู้หญิงประเภทที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเกินไป เชื่อมั่นว่าฉันนี่แหละสวยเลิศกว่าคนอื่นแน่นอน ซึ่งผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้ ผู้ชายจะรีบเลี่ยงก่อนเลยครับ เพราะคุณผู้ชายส่วนใหญ่เขาไม่ชอบคนหลงตัวเองหรอกนะครับ ดังนั้นคุณสาวๆลองเช็คตัวเองดูซิว่ามีข้อนี้อยู่ในตัวกันหรือเปล่าครับ ข้อที่สอง ไม่ให้เกียรติคนอื่น คุณผู้ชายจะออกห่างผู้หญิงที่มีนิสัยแบบนี้ทันที เพราะการไม่ให้เกียรติกันนั้นถือเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ซึ่งทำให้คุณผู้ชายรู้สึกว่าคุณผู้หญิงประเภทนี้ไม่น่าคบหาเอาซะเลย ทางที่ดีคนเราทุกคนควรจะให้เกียรติกันจะดีกว่านะครับ ข้อที่สาม มีทัศนคติเป็นลบ ผู้หญิงที่มีความคิดแง่ลบแบบนี้ ใครอยู่ด้วยแล้วก็คงมีแต่ความหม่นหมองในชีวิตแน่ๆครับ เพราะพวกเธอเหล่านี้เมื่อเจอเหตุการณ์ที่รุนแรงก็จะยิ่งตอกย้ำสถานการณ์ต่างๆให้แย่ลง และทำให้คนรอบข้างรู้สึกแย่ตามไปด้วย ซึ่งจะทำให้คุณกลายเป็นคนไร้เสน่ห์ไปโดยปริยายครับ ข้อที่สี่ เห็นแก่ตัว นิสัยแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้ามีอยู่ในตัวแล้วก็ไม่น่าคบหาทั้งนั้นแหละครับ ซึ่งหากคุณสาวๆมีนิสัยแบบนี้อยู่เยอะมากเกินไป ก็จะทำให้ไม่มีใครสนใจในตัวคุณเลย ดังนั้นการเห็นแก่ตัวมีได้นะครับ แต่ก็อย่าให้มันมากเกินไป จนคนอื่นเดือดร้อนรับไม่ได้จริงๆครับ ข้อที่ห้า เจ้าเล่ห์หลายใจ ผู้ชายจะมองผู้หญิงประเภทนี้ว่าเป็นคนที่ง่ายเกินไปเลยล่ะครับ เพราะด้วยความที่เจ้าเล่ห์ไปเรื่อย ไม่ยอมคบใครจริงจังสักที ทำให้เขาไม่อยากอยู่ใกล้ผู้หญิงประเภทนี้เท่าไหร่นักหรอกครับ ข้อที่หก อยากชนะคนอื่นไปซะหมด นิสัยแบบนี้ทำให้คนรอบข้างอยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจสุดๆครับ เพราะคุณจะไม่เคยยอมอะไรเลย แม้แต่การยอมรับความจริง ซึ่งนิสัยแบบนี้ทำให้คุณเป็นคนที่ไร้เสน่ห์มากๆเลยล่ะครับ ดังนั้นคุณสาวๆคนไหนที่มีก็ต้องรีบทิ้งนิสัยข้อนี้ไปซะ จะเป็นการดีที่สุดครับ ข้อที่เจ็ด นิสัยชอบเยอะ เยอะในที่นี้ก็คือเรื่องเยอะครับ อย่างเช่น เอะอะก็จะเอาอะไรให้ได้ดังใจ ไปซะหมดทุกอย่าง เรื่องโน้นก็ไม่ได้ เรื่องนี้ก็ไม่ได้ เป็นคนค่อนข้างเรื่องมาก และเข้าถึงยากอะไรทำนองนั้นครับ ซึ่งทำให้คุณผู้ชายรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วจะอึดอัด แถมเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ยากมากๆนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ เจ็ด สิ่งที่ต้องเลิกทำ ถ้าไม่อยากเป็นผู้หญิงไร้เสน่ห์ คุณสาวๆรู้แบบนี้แล้ว ก็ลองสำรวจตัวเองดูนะครับว่า คุณมีนิสัยแบบนี้อยู่ในตัวกันบ้างหรือเปล่า ถ้ามีก็ต้องรีบปรับเปลี่ยน และกำจัดทิ้งไปซะ ก่อนที่จะกลายเป็นผู้หญิงไร้เสน่ห์ในสายตาคนอื่นซะ เชื่อเถอะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ